สวัสดีครับชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิกสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วง 15-31 มกราคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายดวงดาวที่มีผลต่อชาวพิจิกแล้วก็ลัคนาพิจิกกันก่อนโดยจะมีดาวอาทิตย์ดาวศุกร์แล้วก็ดาวพุธมีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังที่จะอธิบายตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของ ชาวพิจิกลัคนาพิจิกมีอาณาเขตที่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวอังคารเลข3ได้โคจรนะครับเดินหน้านะครับไปอยู่ข้างหน้าเขาเรียกว่าศูนย์พยาพาหะนำหน้าลัคนาจึงทำให้ชาวพิจิกนั้นโน้มเอียงนะครับกับในเรื่องของแนวความคิดสิ่งต่างๆไปข้างหน้ามากขึ้นการที่ดาวประจำตัวไปอยู่ในเดือนข้างหน้าเนี่ยแปลว่าชาวพิจิกอาจจะมีแนวความคิดในการตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างที่อยากจะมุ่งไปสู่ความสำเร็จแล้วก็มุ่งไปสู่ความพัฒนาตัวเองรวมไปถึงในเรื่องของการโฟกัสเรื่องของรายได้ผลประโยชน์นะครับสิ่งต่างๆมากขึ้นนั่นเองเนาะ การที่ดาว ประจำตัวเนี่ยโคจรไปอยู่ในเรือน การเงินเนี่ยแปลว่าเราอาจจะมีการคิดการทำการแสวงหาผลประโยชน์รายได้สิ่งต่างๆมากขึ้นมีแนวความคิดในการพัฒนาตัวเองในเรื่องของสิ่งต่างๆมากมายแต่มันก็จะอาจจะมีความรู้สึกที่อึดอัดบ้างนิดหนึ่งนะครับเพราะดาวประจำตัวเนี่ยร่วมกลุ่มกับดาวพุธก็อาจจะทำให้เกิดในลักษณะของการที่ชาวพิจิกลัคนาพิจิกอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของเอกสารสัญญาการเซ็นการกู้การค้ำประกันนิดหนึ่งนะครับใครที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไม่คนอื่นยืมเงินเนาะ ใครที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็ยกประเด็นตรงนี้ไปเลยไม่เกี่ยวนะครับแต่ใครที่มีเอี่ยวอันนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเนาะการเซ็นการกู้การค้ำต่างๆมันไม่ใช่พูดกันด้วยปากเปล่าเนาะเราก็ต้องมีเอกสารสัญญาทุกอย่าง MOU ทุกอย่างต้องรอบคอบรัดกุมนะครับเพื่อไม่ให้เป็นปัญหาเป็นประเด็น ภายหลังเนาะอันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่ชาวพิจิกแล้วก็ลัคนาพิจิกอาจจะต้องพยายามเอาไปปรับประยุกต์ใช้ของดวงของคุณนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อดาวศุกร์เนี่ยโคจรกุมลัคนาพิจิกด้วยนะครับดาวศุกร์มาจากภพเรือนวินาศและมาจากภพเรือนปัตตนิด้วยใช่ไหมครับแปลว่าช่วงเนี้ยชาวพิจิกอาจจะเนื้อหอมนิดนึงมีคนเข้าหานะมีคนคอยเข้าหามีคนมาจีบนะที่จะไปทำธุรกิจร่วมหุ้นลงทุนสิ่งต่างๆแต่มันจะเข้าอย่างที่บอกไปว่าต้องระมัดระวังเรื่องการเงินนะครับเพราะว่าช่วงเนี้ยดาวการเงินก็เป็นอริกับดวงชะตาระมัดระวังเพราะว่าเราอาจจะได้ดีกับในเรื่องของอริก็จริงแต่บางคนก็อาจจะมีหนี้สินมีอุปสรรคเข้ามาเช่นกันนะครับ อยู่ที่ว่าเราอะทำอะไร ช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่เราต้องระมัดระวังเราก็อย่าเพิ่ง action มากจนเกินไปนะครับเพราะว่าดาวการเงินเนี่ยกับดาวแห่งการลงทุนเนี่ยเป็นอริกับดวงชะตาถึงแม้จะได้ตำแหน่งราชาโชคก็จริงใช่ไหมครับแต่เราก็ต้อง save ไว้ด้วยนะครับเพราะเวลาบางทีแล้วอะได้เนี่ย เราอาจจะได้ก็จริงแต่พอเสียเราก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะมาเมื่อไหร่อันนี้เราก็ต้องระมัดระวังนะครับเพื่อให้เกิด ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นรอคอยอีกนิดนึงเพราะตอนนี้ยังไม่ใช่จังหวะในเรื่องของการลงทุนมากจนเกินไปนะครับต้องรอให้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภในช่วง1พฤษภาคมโดยประมาณนะครับนะในปี67นี้ถึงจะทำให้การเงินของคุณนั้นเฟื่องฟูแบบ รุ่งพุ่งแรงกว่านี้ตอนนี้ดาวพฤหัสบดีเป็นราชาโชคในเรือนอริก็จริง มันแปลว่าเราเนี่ยอาจจะลงทุนนะครับแต่มันก็อาจจะมีแนวความคิดสิ่งต่างๆยังติดติดยังขัดขัดอยู่บ้างแต่ถ้าสำเร็จมันก็มีโอกาสมีโชคมีลาภที่ดีหรือได้รับในเรื่องของเงินที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเป็นลาภเป็นผลนะครับมันอาจจะกลายเป็นทุกขลาภได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงสำหรับชาวพิจิกนะครับ ที่เรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินส่วนมากการเงินยังถือว่าไปในโน้มทิศทางที่ยังพอไปได้ถ้าเราไม่ไปลงทุนไปเสี่ยงจนเกินไปอ่ะมันก็ยังพอมีโอกาสที่จะมีการเงินเข้ามาได้เช่นกันนะครับมีโอกาสได้ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องการแก้ไขปัญหาใครที่ทำรายได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเช่างานประมูลอันนี้ยังได้ผลดีผลลัพธ์ที่แบบ โอเคเลยแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ทำอาชีพนะครับในสิ่งเหล่านี้ทนายความก็ยังดีแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ทำอาชีพเหล่านี้อาจจะยังคงต้องระมัดระวังเพราะอาจจะมีรายจ่ายนะครับอาจจะไม่ทันรายรับหรืออาจจะมีการติดติดขัดขัดบ้างแต่เมื่อติดเมื่อขัดก็มักจะมีเงินหมุนเข้ามานะครับมันเหมือนเป็นแบบอะไรดีล่ะเหมือนมันเป็นอะไรที่แปลกๆนิดนึงเลยเนาะแบบพอมันจะหมดมันก็จะมีเข้ามาแบบนี้ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ การงานกันบ้างอิทธิพลการงานสำหรับชาวพิจิกลัคนาพิจิกคือราศีสิงห์ของด้วยดาวอาทิตย์เลข1นะครับได้โคจรไปอยู่ในราศีธนูแค่1วันหลังจากนั้นก็จะย้ายขึ้นไปที่ภพเรือนสหัสชะเนาะแปลว่าดาวการงานของคุณจะมีเกณฑ์ของการติดต่อการสื่อสารการเดินทางค่อนข้างบ่อยค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับในช่วง 15-31 มกรานี้ก็อาจจะต้องค่อยปรับค่อยดูค่อย เป็นไปนะครับเนาะก็ถือว่าโอเคนะครับการติดต่อการสื่อสารการเดินทางถือว่ายังทำให้ชาวพิจิกนั้นมีอะไรที่มันเป็นการตอบรับตอบโจทย์อะไรหลายๆอย่างได้ค่อนข้างดีและดาวราภะก็โคจรไปกุมนะครับก็เลยทำให้ตัวชาวพิจิกและลัคนาพิจิกนั้นมีโอกาสจะมีลาภมีผลมีในเรื่องของ เสน่ห์เมตตามีสิ่งต่างๆที่ติดต่อสื่อสารมีคนเชื่อมีคน ชอบนะครับในวิธีการพูดการติดต่อการสื่อสารมันมีมนต์เสน่ห์มันมีความรู้สึกจูงใจมี passion ก็เลยทำให้ชาวพิจิกนั้นมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จนะครับแล้วก็การงานก็มีการต่อยอดการพัฒนาที่ดีมีความโดดเด่นในวงสังคมมากขึ้นนั่นเองนะครับโดยภาพรวมแล้วการงานเติบโตพัฒนาดีแล้วก็มีการได้รับความสนับสนุนการส่งเสริมมีณเมตตาที่ดีมากขึ้นเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ พันธุนะครับไปอยู่ในเรือนปุตตะบ้างดาวราหูเนี่ยเป็นดาวพันธุไปอยู่ในเรือนปุตตะแปลว่าชาวพิจิกจะได้ในเรื่องของบ้านรถที่ดินอสังหาใครที่ อยากจะได้ก็ต้องกู้ซื้อมีโอกาสได้นะครับบางคนบอกว่าจะผ่านไหมกู้ธนาคารมีโอกาสผ่านแล้วนะครับเนาะเพราะว่าตอนเดิมแต่เดิมแล้วอะดาวพฤหัสบดีพักองศามา6เดือนหลายคนนี่แบบโอ้ยื่นกู้ไม่ได้ผ่านสักทีตอนเนี้ยผ่านแล้วนะครับน่าจะมีโอกาสสูงแล้วที่จะผ่านแล้วถ้าคุณไม่ติด statement จริงๆเนาะยังไงมันก็ผ่านได้นะครับนะผ่านแบบว่องไวรวดเร็วแบบกระทันหันเลยทีเดียวนะมันเป็นอะไรที่แบบโอเคมากๆแล้วแหละนะครับดังนั้นชาวพิจิกก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้น ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างความรักของชาวพิจิกคือราศีพฤษภของด้วยดาวศุกร์เลข6นะครับได้โคจรมากุมกับ ลัคนาของชาวพิจิกในช่วงจังหวะวันที่15ถึงวันที่20มกราคม5วันนี้ เป็นช่วงชาวพิจิกลัคนาพิจิกจะมีความสุขความสมหวังกับความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะนะครับเหมือนเขาอาจจะดูอ่อนอกอ่อนใจเข้าหาเราดีขึ้นนะครับมีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์มีการเติบโตการพัฒนาค่อนข้างดีมีโอกาสได้ในเรื่องของ commitment ด้วยนะครับหลังจากนั้นนะครับวันที่20มกราคมดาวศุกร์จะโคจรไปเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนนำหน้าลัคนาก็อาจจะมีความรู้สึกอึดอัดตึงๆบ้างกับในเรื่องของความสัมพันธ์แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับมันก็อาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการติดต่อการสื่อสารค่อนข้างโอเคแต่อาจจะต้องมีระยะห่างกันและกันบ้างนิดหนึ่งเพื่อให้เกิดความ smooth นะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มัน ไปในทางเดียวกันที่ดีขึ้นนะเราก็ต้องเรียนรู้พัฒนาเติบโตก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกันแล้วเราจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปประสบความสำเร็จมีความรักความสัมพันธ์ที่มุ่งไปสู่ความสำเร็จได้อย่างดีมากขึ้น ดาวศุกร์เนี่ยเป็นมหาจักรนะครับหมายถึงชาวพิจิกอาจจะมีการวิ่งเต้นนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์มากหน่อยแต่ก็จะมีความสำเร็จเข้ามาสู่ตัวคุณมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับก็โอเคเนาะประมาณนี้ก็ครอบคลุมในระดับหนึ่งนะเดี๋ยวใครที่อยากจะดูความรักความสัมพันธ์เพิ่มเติมก็ลองไปดูไพ่ของที่ผม ทำไว้ด้วยก็ประกอบการตัดสินใจได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ